เช็คอินเรื่องของที่นอนกันบ้าง เราจะไปที่โรงแรม เดอะ คอร์สตรีท ครับ ต้องบอกว่านอกจากโรงแรมก็จะปรับโฉมสวยเท่ทันสมัยแล้วนะครับ ในส่วนของผู้บริหารครับ ก็สวยไม่แพ้โรงแรมเหมือนกัน กับผู้บริหารสาวสวย ควบตำแหน่งคุณแม่มือใหม่ เรากำลังพูดถึงคุณอุ้มลักขณาครับ
อ่านางกำลังเป็นแบบว่าคุณแม่เลี้ยงน้องดิสนีย์นะคะ
ดาราสาวเซ็กซี่สตาร์ครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับพูดคุยกับคุณอุ้มและก็ครอบครัวด้วย ไปฟังกันครับ
บทบาทหลักๆเลยจริงๆ ตอนนี้คือเป็นคุณแม่ full time ค่ะ เลี้ยงเองตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วก็หน้าที่ที่สองคือหน้าที่เป็นภรรยา <laughs> ก็จะดูแลสามีนะคะ แล้วก็อยู่บ้าน แต่ว่าก็จะมีธุรกิจอีกสองอย่าง ซึ่งก็ทำกับสามีนะคือมีโรงแรม The Core
ครับ
The Core เนี่ยมันก็จะมีส่วนในช่วยในเรื่องของ Marketing The Core เนี่ยก็เป็นสไตล์ที่บอลเลยอ่ะ การแบบดีไซน์ต่างๆนี่คือมันเป็นสิ่งที่บอลเขาใฝ่ฝัน แล้วเขาก็สามารถถ่ายทอดออกมาโดยออกมาเป็นโรงแรมตอนนี้ได้ เรื่องของความสบายต้องบอกก่อนว่าโรงแรม The Core เนี่ยที่นี่เขามีฉายานามว่าเป็นเตียงดูดวิญญาณ จะแบบว่านอนแล้วรู้สึกว่าสบาย อยากจะซื้อหมอนอยากจะซื้อผ้าห่มอยากจะซื้อฟูกกลับไปบ้าน เพราะว่ามันมันดีจริงๆในเรื่องของห้องเนี่ยมันจะ contrast กับตัวโรงแรมเลย โรงแรมมันจะเป็นอะไรที่เป็นแนวแบบสนุกเป็นกราฟฟิตี้เป็นแบบว่าวัยรุ่นนะคะเออซึ่งคนที่มาก็จะได้ความแปลกใหม่ แต่มันยังมีเรื่องของความสบายและความสะอาดเป็นหลัก
ทุกวันนี้ก็ตังเก็บเยอะขึ้นเพราะแม่อุ้มเก็บเงินอย่างเดียวเลยครับ ทั้งสาม <laughs> สองสามธุรกิจก็เขาเป็นคนเก็บเงิน แล้วก็ได้รู้การตลาดสำหรับส่วนของดาราที่มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้โรงแรมเป็นที่รู้จักได้เร็วมากขึ้น
ก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะหรือมี plan อยากจะมาพักผ่อนเนี่ย สามารถมาได้นะคะที่ The Claw Street นะคะพวกเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดมา The Claw แล้ว ก็จะมีร้านอาหารที่ไว้รองรับทุกคนด้วยนั่นคือฮามารุอิซากะของเรานั่นเองนะคะ โอ้ยมีอีกหลายร้านค่ะ มีมุกจูชานมไข่มุกของคุณแม่ก็มีอยู่ข้างๆกับ The Claw Street นะคะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ
ผมชอบบรรยากาศตอนกลางคืนที่เขาเปิดไฟมากเลยพี่โบสวยมาก
ใช่ค่ะ ชิลมากสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหาโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมือง
ครับ
ก็แนะนำที่ The Core Street เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าใกล้แหล่งช้อปปิ้งด้วยจะหาของกินอะไรเนี่ยมันก็ง่าย
ถนนคนเดินก็ได้ ไปดอยสุเทพก็ง่าย
ใช่ไปดอยสุเทพก็ไม่ไกลเลยนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีแบบพื้นที่น่ารักน่ารักให้เราเข้าไปถ่ายภาพกันได้ทุกซอกทุกมุมเลยล่ะค่ะ
รวมไปถึงนะครับพี่บอลกับพี่อุ้มเขาบอกแล้วนะครับว่าถ้าเจอน้องดิสนีย์แล้วก็ทักทายได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปเล่นได้เลยนะครับ ครอบครัวนี้ยินดีมากๆ
ยินดีที่สุด